เอาละครับครับสวัสดีเป็นเจิงครับบัณฑิตท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับและคราวนี้นะครับเราก็จะมาสรุป จะว่าไปมันก็ไม่ใช่สรุปซะทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าเราจะมาพูดถึงการดำเนินเรื่องต่างๆและการคาดเดาต่างๆที่เกิดขึ้นใน The Evil Within The Assignment และ The Consequence กันแล้วกันนะครับฉะนั้นอย่ารอช้าครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย เริ่มเรื่องมาครับถ้ายังจำกันได้ดีรถพยาบาลของเรานั้นได้ตกเหวลงมาและทุกคนก็กระจัดกระจายไปหมดเหลือเพียงคิดแมนเท่านั้นเองเมื่อคิดแมนรอดออกมาได้เธอก็ได้เห็นเงาสีดำอยู่ข้างหน้าและก็ได้ตามเสียงสะท้อนที่อยู่ในถ้ำไปซึ่งนั่นก็จะเป็นเสียงเลสลี่นั่นแหละครับ โอ้เชี่ยตกใจหมด และแล้วคิดแมนก็ได้เจอกับออสการ์นะครับซึ่งก็กลายเป็นร่างหลอนไปเรียบร้อยแล้วแต่เธอก็ยังรอดมาได้ซะงั้นน่ะในที่สุดคิดแมนก็ได้มาพบกับตัวเลสลี่สักทีแต่ว่ามันก็ได้เกิดเหตุการณ์ flashback ขึ้นมาซะก่อน ซึ่งในส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนของความทรงจำของคิดแมนซึ่งเป็นช่วงที่เธอได้รับภารกิจในการที่จะนำตัวเลสลี่กลับมาจากระบบ STEM และยังได้รู้อีกว่าองค์กรที่มอบหมายงานให้คิดแมนนั้นมีชื่อว่าโมเบียสและยิ่งกว่านั้นโมเบียสยังเป็นผู้พัฒนาระบบ STEM รุ่นต้นแบบแรกๆโดยมีหมอเฮอร์มิเนสเป็นผู้ช่วยงานวิจัยของเขาด้วยแต่หมอเฮอร์มิเนสก็ดันทำให้องค์กรไม่พอใจเมื่อรู้ว่าเขาได้แอบสร้างระบบ STEM แบบไร้สายขึ้นมาที่โรงพยาบาลจิตเวชบีคอนโมเบียสได้อธิบายว่าเขาไม่สามารถนำตัวเลสลี่ออกมาได้เองเนื่องจากมีผีอยู่ในระบบ STEM ซึ่งก็คือรูวิกนั่นเองนะครับฉะนั้นโมเบียสจึงได้ส่งคิดแมนไปทำภารกิจครั้งนี้ไม่พอยังส่งทีม KCPD ซึ่งมีเซบาสเตียนและก็โจเซฟอยู่ด้วยแต่ว่า2คนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับในตอนนี้คิดแมนจะได้รับสารบางอย่างซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือสารอะไรกันแน่แต่เขาบอกว่าจะเป็นตัวช่วยปกปิดและปกป้องคิดแมนสำหรับสัญลักษณ์แปลกๆที่อยู่บนมือของบอสของเรานั้นมันคืออะไรเดี๋ยวเราค่อยมาบอกกันแล้วกันนะฮะหลังจากนั้นคิดแมนก็ได้ตื่นขึ้นมาอยู่ในระบบ STEM เรียบร้อยแล้วถ้าจะมืดขนาดนี้นะเฮ้ยประสงค์นั่นมันตัวบ้าอะไรหอยทากน่ารักจุงเบยไหนอาการเป็นยังไงบอกหมอซิแอบระดับนี้ไม่เห็นแน่นอนเชี่ยวกูไม่ทันขาดคำ ระหว่างที่คิดแมนกำลังตามหาตัวเลสลี่ในฉากนี้นะครับเราจะได้รู้ว่าเสียงคลื่นความถี่สูงนั้นที่เราได้ยินในตอนภาคแรกๆนั้นคืออะไรนั่นก็คือช่วงที่ระบบ STEM แบบ Wireless นั้นได้ activate เรียบร้อยแล้วนะครับยิ่งถลำลึกเข้าไปคิดแมนก็ได้พบความทรงจำที่ว่าโมเบียสนั้นไม่พอใจเฮอร์มิเนสที่งานวิจัยของเขาไม่เป็นผลสักทีแต่ก่อนที่โมเบียสจะไล่เขาออกไปหมอเฮอร์มิเนสก็ได้เสนอวิธีการใหม่ซึ่งจะทำให้งานวิจัยครั้งนี้ไปถึงฝั่งฝันได้ซึ่งโครงการนี้มีชื่อว่า STEM นั่นเองครับแต่ว่าโครงการนี้เป็นไอเดียของรูวิกซึ่งหมอเป็นคนเอามาแต่ทางโมเบียสอยากได้รูวิกเข้ามาช่วยในองค์กรด้วยแต่ดูเหมือนว่าหมอจะไม่เต็มใจสักเท่าไหร่ก็รู้อยู่นะว่าทำไมเหมือนเห็นอะไรแวบๆอะ ใครจะอยู่กูไม่อยู่แล้วระหว่างที่ตามเลสลี่ไปคิดแมนก็ได้พบเซบาสเตียนกับโจเซฟเข้าคิดแมนได้พบกับบอสของเธอในร่างเงาสีดำและยังได้ย้ำเตือนกับคิดแมนว่าอย่าให้สองคนนั้นเข้ามายุ่งในภารกิจของเธอเด็ดขาด ในที่สุดก็ได้เจอกันสักทีนะเฉิดฉาย ในที่สุดคิดแมนก็ได้พบกับเซบาสเตียนและก็โจเซฟแต่ดูเหมือนว่าจะเรียกร้องความสนใจไม่สำเร็จเป็นชะนีก็งี้แหละ แต่กระนั้นรูวิกก็เข้ามาปลอบใจไม่ใช่นะครับเข้ามาบอกว่าโมเบียสนั้นทำอะไรไม่ดีกับเขาบ้างและยังถามว่ายังจะเชื่อใจพวกเขาอีกไหมถ้ารู้ว่าพวกเขาทำอะไรลงไปบ้างจากนั้นคิดแมนก็ถูกส่งมาอยู่พวกของเซบาสเตียนแทนที่จะเป็นกระจกมันกลับกลายเป็นแท้งน้ำซะงั้นจากตรงนี้นะครับก็ขอเดาว่าสารละลายที่คิดแมนโดนฉีดเข้าไปนั้นอาจจะทำให้คิดแมนไปอยู่บางส่วนของสเต็มได้โดยไม่มีใครเห็นแต่ในทางกลับกันมุมมองของสองคนนี้ก็จะมองคิดแมนในอีกรูปแบบหนึ่งหลังจากที่กระจัดกระจายกันไปโจเซฟก็เป็นคนแรกที่ถูกพบโจเซฟได้เสนอให้คิดแมนกับเขาช่วยกันหาเซบาสเตียนแต่ว่าคิดแมนได้ขอให้หาทางออกก่อนที่จะไปช่วยเขามึงจะส่องกูทำไมคิดกูแสบตาเช่นเคยครับบอสของคิดแมนก็พยายามพูดโน้มน้าวให้คิดแมนพาตัวเลสลี่กลับมาให้ได้และยังพูดอีกว่านักสืบไฟแรงอย่างโจเซฟโอดะไม่ควรจะมีชีวิตอยู่ต่อเนื่องจากเขาน่าจะเป็นพิษภัยต่อภารกิจในครั้งนี้เขาก็เลยขอให้คิดแมนกำจัดโจเซฟซะแต่ว่าคิดแมนไม่ยอมจากนั้นคิดแมนก็ถูกว้ามาที่ที่มีทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าพอเวลาผ่านไปได้ไม่นานครับก็ได้มีเครื่องเสียงประหลาดก็คงจะเป็นเครื่องเสียงของระบบสเต็มรุ่นใหม่นั่นแหละครับแต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนจะหนักเอามากๆและเสียงนั่นทำให้เซบาสเตียนวิ่งหนีไปเหมือนกับคนบ้าเหลือแต่เพียงโจเซฟกับคิดแมนแล้วโจเซฟก็ได้กลายเป็นร่างหลอนอีกครั้งก็ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้นี่เป็นเพราะโมเบียสหรือว่ารูวิกหรือว่าเป็นตัวของโจเซฟเองที่ถูกความกลัวครอบงำแล้วทำให้เขากลายเป็นแบบนี้ สุดท้ายคิดแมนก็จำใจจะต้องกำจัดโจเซฟทิ้งเนื่องจากเธอถูกบีบบังคับให้ต้องทำแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าโจเซฟนั้นตายจริงหรือเปล่า แล้วคิดแมนก็ถูกวาร์ปกลับมาที่สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่จะเรียกว่าเป็นบ้านเก่าของคิดแมนก็ว่าได้นะครับจากตรงนี้เราได้รู้ว่าในชีวิตวัยเด็กของคิดแมนนั้นมันไม่ดีสักเท่าไหร่เธอจึงได้หนีออกจากบ้านมาในที่สุดคิดแมนก็ได้ตามหาเลสลี่จนพบและได้สัญญากับเขาว่าจะปกป้องดูแลเขาเลสลี่เหมือนพยายามจะบอกกับคิดแมนว่าเขาต้องการจะไปที่โบสถ์แถวโบสถ์มันมีตัวแบบนี้ด้วยเหรอวะเฮ้ยโอ้โหตัวมันเริ่มเลยพอพวกเขามาถึงที่โบสถ์เลสลี่ก็ได้สัมผัสถึงการมาของรูวิกอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราก็รู้กันดีนะครับว่ารูวิกนั้นพยายามที่จะยึดร่างของเลสลี่เพื่อนำตัวเองออกไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง แต่จะว่าไปมันก็ดูเป็นเรื่องที่น่าบังเอิญซะเหลือเกินนะครับที่ทั้งโมเบียสและก็รูวิกต้องการเลสลี่เหมือนกันแต่ว่าต่างวัตถุประสงค์กันเท่านั้นเองส่วนคิดแมนก็ได้รู้ว่าถ้าเธอพาเลสลี่ออกไปรูวิกก็ต้องตามออกไปด้วยในตอนนั้นเองคิดแมนก็เกือบจะฆ่าเลสลี่ซึ่งตอนนั้นรูวิกกำลังควบคุมอยู่นะครับ แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้น บอสร่างเงาของโมเบียสก็ได้เข้ามาขัดขวางคิดแมนซะก่อนก็แง่แหละใครจะยอมให้ฆ่าหรอวะ และเมื่อเขารู้ว่าคิดแมนเริ่มจะคิดไม่ซื่อและไม่ยอมทำตามภารกิจเขาก็เลยได้สั่งสอนคิดแมนเป็นการใหญ่แต่ก็คงไม่ถึงกับฆ่าเราให้ตายหรอกมั้ง กูถอนคำพูดแป๊บคิดแมนรอดจากเงื้อมือของบอสมาได้แต่กระนั้น เธอก็ได้ตื่นขึ้นมาที่ห้องผู้ป่วยแห่งหนึ่ง โรงพยาบาลไหนก็ไม่รู้ แต่เมื่อเปิดประตูออกไปมันก็กลับกลายเป็นโรงพยาบาลที่เซบาสเตียนเคยแวะมานั่นเอง ถ้ายังจำกันได้ดีนะครับ ที่นี่ก็จะมีพยาบาลแสนสวยคนหนึ่งคอยเฝ้าอยู่ที่นี่ ที่นี่คิดแมนได้พบกับบอสเงาอีกครั้ง และเขาได้สาธยายถึงระบบ STEM ซึ่งจะเป็นระบบที่เบิกอนาคตและช่วยเหลือผู้คนได้มากมาย และผู้ที่เป็นศูนย์กลางจะสามารถควบคุมได้ทุกอย่าง เท่านั้นไม่พอครับคิดแมนก็ได้พบกับชายปริศนาข้างห้อง ซึ่งเป็นคนคนเดียวกับที่คุยกับเซบาสเตียนนั่นแหละครับ
But either way, you're mine. To do with as I please.
เขาบอกตรงนี้เลยว่าไอ้บทสนทนานี้ทำให้ข้าน้อยคิดไปไกลเหลือเกิน หลังจากที่คิดแมนออกมาจากโรงพยาบาลบอสของเราก็ได้เปิดเผยว่าเลสลี่นั้นสามารถนำมาใช้ run ระบบ STEM ได้เหมือนกับรูวิก แต่ทำไมก็ถึงไม่ขอให้รูวิกไปช่วยเขา run STEM เองเลยล่ะ สาเหตุมันเริ่มจากตรงนี้ครับ นั่นก็คือรูวิกบอกว่าตัวเขาและสมองของเขาเท่านั้นที่สามารถ run ระบบ STEM ได้ นั่นก็แปลว่ารูวิกถือวิสาสะจดลิขสิทธิ์โดยใช้สมองของตัวเองเลย แถมเขาไม่ยินยอมที่จะช่วยโมเบียสอีกต่างหาก สุดท้ายโมเบียสก็ได้ลงมือกระทำในสิ่งที่ไร้ศีลธรรมที่สุดก็คือนำรูวิกมาแยกชิ้นส่วนและอวัยวะต่างๆ โดยเฉพาะส่วนสมองมาช่วยในการ run ระบบ STEM ด้วยการอ้างว่าถ้าเขาไม่ทำแบบนี้กระบวนการต่อไปก็คงไม่สำเร็จ และเขาได้ขอให้เฮอร์มิเนสเข้ามาช่วยด้วย และดูเหมือนว่าไอหมอเฮอร์มิเนสก็แลจะเห็นด้วยกับจุดมุ่งหมายในครั้งนี้ ตรงจุดนี้เราจะได้เห็นเครื่อง STEM นะครับ และเรายังได้รู้อีกว่าไอ้เครื่องเสียงประหลาดที่เกิดขึ้นในรถตำรวจในฉากแรกของภาคหลักนั้น นั่นก็คือมาจากการ activate ระบบจากหมอเฮอร์มิเนสนั่นเอง และทุกคนก็ได้เข้ามาอยู่ในระบบกันทุกคน รวมไปถึงเซบาสเตียน โจเซฟ และก็ออสการ์ แต่ว่าเขาไม่มีส่วนอะไรกับภารกิจของคิดแมน แล้วทำไมเขาต้องถูกลากมาด้วย เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ รอบนี้บอสเงาของเราก็ได้ออกมาเกือบเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียว เพื่อมาไซโคคิดแมนแล้วก็พยายามข่มขู่เธอหากไม่ทำตามภารกิจ แต่คิดแมนก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เธอก็ไม่สามารถไว้ใจองค์กรนี้ได้อีกแล้ว แต่องค์กรบอกว่าคิดแมนไม่มีสิทธิ์เชื่อใจอะไรทั้งนั้น มีเพียงแต่จะต้องเชื่อฟัง หลังจากนั้นคิดแมนก็ได้ถูกลากตัวมาที่กรมตำรวจคิมสันซิตี้หรือ KCPD นั่นเองนะครับ ที่นี่เต็มไปด้วยความทรงจำมากมาย โดยเฉพาะความทรงจำระหว่างโจเซฟแล้วก็เซบาสเตียน และนั่นทำให้คิดแมนได้รู้ว่าเซบาสเตียนนั้นก็มีลูกมีเมียเช่นกัน แต่ทว่าในแฟ้มประวัติของเซบาสเตียนนั้นกลับไม่ปรากฏให้เห็น จะว่าไปมันก็น่าแปลกนะครับที่คิดแมนมาทำงานกับ2คนนี้พอสมควรแล้ว แต่ว่าไม่มีใครในสอนอนี้เล่าถึงลูกเมียของเซบาสเตียนเลย โดยเฉพาะเหตุเพลิงไหม้ที่ทำให้ลูกสาวของเขาตาย และทำให้เมียของเขาทิ้งเขาไป มันก็น่าจะมีคนมาเล่าให้ฟังบ้างสิสำหรับในส่วนนี้คิดแมนได้เข้ามาทำงานกับ2คนนี้แล้วนะครับในฐานะนักสืบฝึกหัด แต่เราก็ทราบกันดีนะครับว่าคิดแมนเป็นคนจากองค์กรโมเบียสและแฝงเข้ามาอยู่ในกรมตำรวจนั่นเองสำหรับเหตุผลที่ส่งคิดแมนมานั่นก็อาจจะเป็นเพราะโมเบียสไม่อยากให้ KCPD แอบสืบคดีให้มันล้ำเส้นจนเกินไปจนสาวไปถึงตัวโมเบียสได้แล้วมั้งครับ หนูนี่ขอกระทืบไลค์รัวๆเลยค่ะคิดแมนได้ดันด้นมาจนได้พบกับเซบาสเตียนอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่ามุมมองของเซบาสเตียนนั้นแตกต่างจากมุมมองของคิดแมนแต่ก่อนที่พวกเขาจะถูกโจมตีเซบาสเตียนก็ได้มีอาการหลอนขึ้นมาซะงั้นและคนที่ทำก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเป็นฝีมือของรูวิก แม่แต่ฉากนี้มุมกล้องเปลี่ยนนะความคิดเปลี่ยนทันทีด้วยความที่ไม่แน่ใจว่าเซบาสเตียนจะหายเป็นปกติไหมคิดแมนก็เลยขังเขาเอาไว้และได้ออกตามตัวเลสลี่เหมือนเดิม แต่ทว่าบอสร่างเงาก็ได้ปรากฏให้คิดแมนเห็นอีกครั้งพร้อมทั้งข่มขู่เรื่องภารกิจว่าถ้าไม่ทำตามก็จงหายไปซะนี่ก็ชอบไปกูวิ่งดีดี หลังจากที่คิดแมนวิ่ง4x100มาได้เขาก็ได้พบกับโจเซฟแล้วก็เซบาสเตียนซึ่งก็งงว่าทำไมโจเซฟยังไม่ตายหรือว่าโจเซฟคนที่คิดแมนสู้นั้นไม่ใช่ตัวจริง อย่างน้อยเราก็ได้รู้นะครับว่าตอนนี้คิดแมนหนีอะไรมา
Fuck this place.
หลังจากนั้นรถบัสก็ได้เสียหลักตกลงมาครับแต่แน่นอนว่าทุกคนปลอดภัยดีถ้าคิดว่ารถตกนะแย่แล้วขอให้ดูภาพนี้ให้ดี เกมนี้แม่งโคตรใจร้ายเลยเมื่อเข้ามาในตัวอาคารคิดแมนเห็นว่ารูวิกพยายามจะยึดร่างของเลสลี่ชิบหายแล้วลอร่าหล่อนมายังไงเนี่ยแต่ในตอนนั้นเองเลสลี่ก็ได้สติกลับคืนมาพอดี ฉากนี้นายหล่อมากเลยเลสลี่หลังจากที่ทั้งคู่ออกมาจากตัวอาคารได้ก็คงไม่ต้องอธิบายมากมายนะครับว่าในตอนนี้เกิดอะไรขึ้นคิดแมนพยายามจะฆ่าเลสลี่ในตอนที่ยังมีโอกาสแต่ทว่าบอสเงาก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งเพื่อขัดขวางคิดแมนไม่ให้ฆ่าเลสลี่ สำหรับฉากนี้ที่แตกต่างจากภาคหลักก็คือจะเป็นเซบาสเตียนนะครับที่ยืนอยู่ข้างหลังคิดแมน
Leslie is the only one who can.
เห็นไหมล่ะเป็นเซบาสเตียนจริงๆด้วย และแล้วเลสลี่ก็วิ่งหนีไป และโจเซฟก็ถูกยิงถ้าถามว่าตายไหมก็ตอบได้เต็มปากเลยนะครับว่าไม่รู้ในช่วงชุลมุนคิดแมนก็ได้วิ่งตามเลสลี่ไปแต่ทว่า มืดไปหมดเลย เลสลี่อยู่ตรงนั้นแต่ทว่าเขาดูมีอาการแปลกประหลาดขึ้นมาอีกซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ว่ารูวิกกำลังควบคุมเลสลี่อยู่หรือไม่ก็สิงร่างไปเรียบร้อยแล้วฉะนั้นคิดแมนจะต้องไปให้ถึงระบบสเต็มไร้สายซึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนที่รูวิกจะไปถึงทำไมงั้นรูวิกได้ออกไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงแน่นอนระหว่างที่ตามตัวเลสลี่ไปก็ได้พบกับความทรงจำที่ว่ารูวิกนั้นได้แทรกซึมเข้าไปในระบบสเต็มเรียบร้อยแล้วและหมอก็ได้นำคนไข้จากโรงพยาบาลเข้าไปในระบบสเต็มแต่ทว่ากลับถูกรูวิกจู่โจมหมดทุกคนฉะนั้นโมเบียสจึงสั่งให้หมอกำจัดจิตใต้สำนึกของรูวิกออกจากระบบสเต็มซะจากนั้นได้ไม่นานหมอเฮอร์มิเนสก็ได้ค้นพบว่าคนไข้ที่ชื่อเลสลี่นั้นสามารถเข้าออกจากระบบสเต็มได้โดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเขาเลยสันนิษฐานว่านั่นอาจจะเป็นเพราะประสบการณ์ของเลสลี่และก็รูวิกนั้นมีประสบการณ์ที่คล้ายๆกันรูวิกถึงไม่ทำร้ายเขานั่นก็แปลว่าโมเบียสสามารถนำเลสลี่มารันระบบสเต็มแทนรูวิกได้และนั่นคือเหตุผลที่เขาต้องการตัวเลสลี่ครับหมอเฮอร์มิเนสจึงเสนอว่าหากจะทำเช่นนั้นจะต้องกำจัดรูวิกออกไปซะก่อนนั่นก็คือทำให้ระบบสเต็มสะอาดโดยการส่งคนที่จิตเข้มแข็งพอที่จะเข้าไปในระบบซึ่งก็คือตัวคิดแมนโจเซฟเซบาสเตียนแล้วก็คอนเนลลี่ด้วยและนั่นก็อาจเป็นหนึ่งเหตุผลที่โมเบียสลากพวกเขาเข้าไปในระบบสเต็มนั่นเองปืนกระบอกนี้พี่ขอกันแล้วกันระหว่างทางที่ติดตามเลสลี่คิดแมนก็ได้พบเครื่องสเต็มแบบต้นแบบโดยที่ใช้ร่างกายในการเชื่อมต่อโดยที่มีตัวคิดแมนเองด้วยในที่สุดตอนนี้ครับคิดแมนไล่ตามเลสลี่มาแต่ว่าเลสลี่ก็ได้ไปเจอเซบาสเตียนซะก่อนและแน่นอนครับเซบาสเตียนไม่ยอมให้คิดแมนฆ่าเลสลี่อยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรไงก็อย่าไปโทษพี่เขาเลยนะเขาไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะในตอนนี้ผมก็ยังคิดว่ารูบิกน่าจะได้ตัวเลสลี่ไปแล้วนะครับแม้ก็เครื่องสเต็มอยู่ในมือซะขนาดนั้นอ่ะ ในขณะที่อยู่ในช่วงชุลมุนนั้นคิดแมนกับเซบาสเตียนก็ได้แยกออกจากกัน ทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าคิดแมนหายไปไหนอยู่ที่นี่นี่เอง คิดแมนเธอได้พบกับบอสร่างเงาอีกครั้งและบอสครั้งนี้เขาได้บอกกับคิดแมนว่าคิดแมนทำงานพลาดและจะต้องได้รับผลกรรมจากความผิดพลาดครั้งนี้และจากตรงนี้ไปนะครับผมชักไม่แน่ใจว่าบอสที่เราเห็นอยู่นี้เป็นความจริงมากแค่ไหนถ้าจะให้คิดก็คิดได้2ทางครับคือบอสคนนี้เกิดจากการฉีดสารละลายเข้าไปในตัวคิดแมนทำให้คิดแมนเห็นภาพบอสและอีกทางหนึ่งก็คือรูวิกสร้างบอสตัวนี้ขึ้นมาเพื่อจะใช้ปั่นหัวคิดแมนและทำให้คิดแมนเริ่มไม่เชื่อใจในตัวโมเบียส แต่เขาจะทำแบบนั้นไปทำไมล่ะ ซึ่งที่ผมคิดแบบนี้นะครับก็เพราะว่าช่วงหลังๆวิธีการพูดของบอสนั้นรู้สึกว่าเหมือนจะเริ่มคล้ายคลึงกับรูวิกซะเหลือเกินแต่ว่าก็ลองคิดกันดูแล้วกันนะครับสำหรับสัญลักษณ์ที่อยู่ในมือของบอสนี้มันมีความหมายนะครับแต่ไม่ใช่สัญลักษณ์ขององค์กรแน่นอนแต่ก่อนอื่นยิงส่งแขกไปสักดอกนึงเหอะ ว่าด้วยเรื่องเครื่องหมายในมือของบอสนะครับถ้าเราเก็บชิ้นส่วนจดหมายได้ครบและเราอ่านมันเราก็จะได้รู้ว่าเครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายที่รูบิกสร้างเอาไว้นั่นเองนะครับซึ่งเครื่องหมายนี้จะมีกับเฉพาะคนที่ออกมาจากสเต็มได้เท่านั้นนั่นก็แปลว่าเป็นไปได้ว่ารูบิกนั้นสามารถควบคุมคนที่อยู่นอกสเต็มได้โดยใช้เครื่องหมายนี้นะครับนั่นก็อาจจะเป็นรูปแบบการใช้ระบบไร้สายที่พัฒนาขึ้นไปอีกก้าวก็เป็นได้นะแล้วแปลได้อย่างนึงคือไอ้บอสคนนี้ได้เคยเข้าไปในระบบสเต็มแล้วนั่นเอง จากนั้นคิดแมนก็ได้ฟื้นขึ้นมาแล้วกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงและนี่ก็คือแลบของการปฏิบัติการระบบสเต็มนั่นเองนะครับซึ่งที่เราเห็นอยู่ก็คือหมอเฮอร์มิเนสแล้วก็คอนเนลลี่นะครับสองคนนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าตายไปแล้วนะครับแล้วเลสลี่ก็ฟื้นขึ้นมาครับถ้าให้ลองคิดดูว่ารูวิกได้ตัวเลสลี่แล้วออกมาได้แล้วก็เป็นไปได้ไหมที่ยังไม่แสดงอาการออกมาหรือยังไม่มีผลอะไรทั้งนั้นแล้วก็ยังมีข้อสงสัยอีกข้อหนึ่งก็คือทุกคนเชื่อมต่อกับระบบ STEM โดยทางกายภาพยกเว้นคิดแมนหรือคิดแมนอาจจะไปเชื่อมต่อกับระบบอื่นอย่างเช่นระบบ STEM ไร้สายอย่างนี้เป็นต้น และแล้วเราก็ได้พบกับหญิงปริศนาคนนี้ซึ่งถ้าเราได้เช็คใบบิดประกาศคนหายตำรวจเราจะรู้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือไมร่าภรรยาของเซบาสเตียนนั่นเองไมร่าได้ขอให้คิดแมนได้เข้าไปพบบอสทันทีเพื่อรายงานผลภารกิจและนั่นทำให้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าบอสที่คิดแมนเห็นในจินตภาพนั้นอาจจะไม่ใช่ของจริงก็แบบยิงแสกหน้าไปซะขนาดนั้นน่ะยังจะกล้ามานั่งคุยกันอีกเหรอหรือว่าภาพบอสที่คิดแมนเห็นนั้นอาจเป็นความทรงจำที่ถูกบิดเบือนไปอาจจะมีเรื่องของความทรงจำเข้ามาเกี่ยวด้วยนั่นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่น่าคิดนะครับแต่ปัญหาก็คือความทรงจำส่วนไหนล่ะที่ถูกบิดเบือนจะว่าไปไมร่าก็ไม่รู้สึกจะสนใจสามีตัวเองสักเท่าไหร่เลยนะไม่รู้ว่านางแกล้งทำเป็นไม่รู้จักหรือว่าถูกล้างสมองกันแน่ก็ลองไปคิดกันเล่นๆดูนะครับ จะเห็นได้ว่าโจเซฟนั้นแตกต่างจากคนอื่นนะครับก็คือถูกหามไปแต่ก็ไม่รู้ว่าถูกหามไปไหนนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตายหรือยังก็รอดูไปก่อนกันแล้วกันเนาะในตอนนี้ถ้ายังจำกันได้นะครับคิดแมนพยายามจะส่งเซบาสเตียนกลับเข้าไปในสเต็มแต่ทว่าอยู่ดีๆก็มีเครื่องหมายปรากฏอยู่บนมือของคิดแมนก็ที่รู้ๆกันนะครับว่ารูวิกจะทิ้งเครื่องหมายไว้ที่คนที่ออกมาจากระบบสเต็มได้และคิดแมนก็เป็นหนึ่งในนั้น ในตอนนี้เธอพยายามจะส่งเซบาสเตียนกลับไปด้วยวัตถุประสงค์บางอย่างก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไรถ้าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเลสลี่หรือรูวิกมันก็เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวของเซบาสเตียนย้อนกลับไปดูภาคหลักนะครับนี่คือตอนที่เซบาสเตียนถูกส่งกลับมาที่ระบบสเต็มนะครับและก็ได้เห็นเลสลี่เดินออกไปก็น่าแปลกอยู่นะครับว่าถ้าเลสลี่หรือว่ารูวิกนั้นได้ออกไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้วทำไมเซบาสเตียนยังเห็นเขาอยู่ในโลกนี้ แต่มันก็มีสันนิษฐานที่พอจะฟังขึ้นอยู่บ้างครับเพราะว่าในช่วงนี้เซบาสเตียนจะได้ยินคลื่นเสียงนั่นก็คือว่ามีการเปิดระบบสเต็มแบบไร้สายเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนหน้านั้นเซบาสเตียนก็เข้ามาแล้วนี่แล้วทำไมจะต้องเชื่อมต่ออีกก็ลองเดาดูว่าน่าจะเป็นเพราะเซบาสเตียนหรือว่าอาจจะมีคนอื่นดีนะครับได้รับการเชื่อมต่อทั้งแบบทางกายภาพเครื่องหนึ่งแล้วก็มี wireless อีกเครื่องหนึ่ง แต่ไอ้ wireless เนี่ยผมว่าพวกเขาได้เชื่อมต่อด้วยตัวเองหรือว่าอาจจะได้รับอิทธิพลมาจากรูวิกก็เป็นได้ครับแต่ยังไงก็เถอะครับการคาดเดาและสมมติฐานต่างๆนี้มันก็เป็นแนวคิดของผมแล้วก็คนส่วนใหญ่ที่ตีความออกมานะครับสรุปก็คือเนื้อเรื่องยังสรุปไม่ได้นะครับจนกว่าจะมีภาคต่อ
Leave that one. And those two. They're not going anywhere.
No one is.
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ DLC 2 ตัวแรกนะครับซึ่งเป็นในเรื่องของเจ้าหน้าที่จูลี่คิดแมนนะครับซึ่งก็ทำให้ได้เห็นมุมมองหลายอย่างที่เราไม่ได้เห็นในภาคหลักแล้วก็เราสามารถไขปริศนาบางอย่างได้ก็คืออย่างเช่นเรารู้ว่าจูลี่คิดแมนเป็นใครก็ทำงานให้ใครเขามีภารกิจอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า DLC ตัวนี้ก็ยังไม่ทำให้เนื้อเรื่องหลักนั้นกระจ่างชัดขึ้นมานะครับก็คงต้องรอภาคต่อแหละเอาเป็นว่าขอจบตรงนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมหวังว่าคงจะชอบกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมเข้ามาติดตามในที่ Channel นี้ได้เลยนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรทำไมกดได้เฮ้ย อะไร นี่มันไม่ใช่ขาธรรมดาแต่เป็นขาแดนซ์ โอ้พี่นี่ออกมาเต้นเลยนะยง